สวัสดีแฟนเพจทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรากันนะครับ ฝากแฟนเพจทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเด็กซ่าแมนยู พิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่โรนัลโดพูดนั้นถูกต้องทุกคำไม่น่าเชื่อว่าสิ่งที่โรนัลโดได้พูดไปก่อนหน้านี้ไม่กี่วันทุกอย่างได้รับการพิสูจน์แล้วว่าถูกต้องเร็วขนาดนี้ โรนัลโดได้ออกมาพูดถึงปัญหาภายในทีมก่อนหน้านี้ไม่กี่วันว่าปัญหาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องปัญหาทางเทคนิคหรือการจัดการของผู้จัดการทีมอย่างเดียวแต่มันมาจากการที่นักเตะหลายคนในทีมไม่ได้ทุ่มเทหนักมากพอและไม่ได้มีจิตใจที่แข็งแกร่งมากพออย่างที่นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรจะเป็น ทันทีที่จบเกมที่วิลล่าปาร์คได้พิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่โรนัลโดพูดมาทั้งหมดนั้นชัดเจน CR7 ได้กล่าวกับ Sky Sports ว่าผมไม่ได้กลับมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อที่จะมาล่าพื้นที่ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก ผมไม่ได้กลับมาที่นี่เพื่อจบอันดับ 6 7 หรืออันดับ 5 แต่กลับมาเพื่อชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ร่วมกับสโมสรแห่งนี้อีกครั้งการให้สัมภาษณ์ของโรนัลโดในครั้งนี้ ชวนให้นึกถึงแรงผลักดันสำหรับมาตรฐานที่เคยมีในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเราทุกคนได้แต่จินตนาการถึงปฏิกิริยาของโรนัลโดหลังจบเกมเสมอ 2-2 กับแอสตันวิลล่าว่า เขาคงรู้สึกเบื่อเซ็งแค่ไหนน่าเสียดายที่ไม่มีกล้องจับภาพความรู้สึกดังกล่าวของโรนัลโดในครั้งนี้ได้ลองจินตนาการดูว่าถ้าเป็นยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันทีมของเขาที่ถูกคู่แข่งตีเสมอได้ทางที่พวกเขาออกนำไปแล้ว2ประตูคงไม่ต้องพูดว่าความเดือดดาลภายในห้องแต่งตัวนั้นจะรุนแรงแค่ไหนไม่เฉพาะจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่เป็นผู้จัดการทีมเท่านั้นแต่จากนักเตะภายในทีมด้วยทีมชุดนี้ขาดนักเตะที่มีความเป็นผู้นำและมาตรฐานในระดับเดียวกันกับยุคของท่านเซอร์อย่างชัดเจน ไม่มีนักเตะคนใดในทีมกระตุ้นหรือทำให้เพื่อนร่วมทีมสงบและไม่ต้องรู้สึกตื่นตระหนกในขณะที่โดนแอสตันวิลล่ากดดัน นี่คือความแตกต่างของทีมชุดนี้กับชุดปีศาจแดงยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน 12 ปีที่แล้วโรนัลโดย้ายออกจากทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เต็มไปด้วยผู้เล่นระดับแชมเปี้ยนและมีจิตวิญญาณแห่งชัยชนะแต่วันนี้เขากลับมาตอนที่ทีมเต็มไปด้วยนักเตะที่อ่อนแอและมีจิตใจที่ไม่พร้อมต่อสู้ในทุกสถานการณ์นั่นจึงทำให้ CR7 ต้องรู้สึกหงุดหงิดและโกรธจัดอย่างที่เราได้เห็นในหลายๆเกมที่ผ่านมาถามว่าทีมชุดนี้มีผู้เล่นระดับแชมเปี้ยนและเต็มเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณแห่งชัยชนะหรือไม่ต้องบอกว่ามีเพราะทีมชุดนี้ก็ยังมีโรนัลโด ราฟาเอล วารานและอาจจะรวมถึงบรูโน่ เฟอร์นันเดสอยู่ในทีมด้วยแต่โดยรวมแล้วพวกเขายังไม่แข็งแกร่งมากพอ พวกเขาไม่พร้อมที่จะต่อสู้และแบกรับความกดดันมากมายก่อนหน้านี้ในเกมที่ออกไปเยือนและเสมอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด รานิกเองก็ได้ออกมาเรียกร้องและตำหนิลูกทีมว่า พวกเขาขาดความแข็งแกร่งทางกายภาพและไม่มีความดุดันมากพอในการเล่นแต่แล้วสิ่งนี้ก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้งที่วิลล่าปาร์คพวกเขาเริ่มต้นเกมได้อย่างสดใสพวกเขาสามารถชิงออกนำไปก่อนได้ถึง2ประตู แต่ก็ยังไม่มีความแข็งแกร่งมากพอที่จะรักษาสกอร์ดังกล่าวได้สุดท้ายจึงต้องกลับออกมาจากวิลล่าปาร์คด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับแพ้มีหลายอย่างที่พวกเขาทำได้ดีมากๆในช่วงชั่วโมงแรกทุกอย่างน่าจะจบไปแล้วตั้งแต่ที่บรูโน่ แฟร์นันเดสยิงให้ทีม2ประตูอย่างน้อยที่สุดพวกเขาน่าจะสามารถยืนหยัดด้วยสกอร์ดังกล่าวไปจนจบเกมหรือไม่ก็ฆ่าให้ตายไปเลยด้วยการยิงประตูที่3แต่ทุกอย่างกลับไม่ได้เป็นเช่นนั้นเพราะหลังจากออกนำไปแล้ว2ประตูพวกเขากลับโดนผู้เล่นของทีมที่ด้อยกว่ากดดันอย่างหนัก จนเสียสมาธิและเสียคืนให้2ประตูรวดอย่างไม่น่าให้อภัยบทสัมภาษณ์ของโรนัลโดก่อนหน้านี้ที่พูดถึงนักเตะดาวรุ่งในทีมหลายคนว่ากันว่ามีเป้าหมายอยู่ที่กรีนวูด แรชฟอร์ดและซานโชว่าพวกเขาต่างจากสมัยที่ตัวเองเป็นดาวรุ่ง ดาวรุ่งพวกนี้ไม่ชอบถูกวิจารณ์และไม่เคยคิดที่จะนำคำวิจารณ์จากรุ่นพี่ในทีมไปปรับปรุงพัฒนาพวกเขามีทัศนคติที่ต่างออกไปนั่นคือปัญหาของทีมชุดนี้ที่โรนัลโดมองว่าเป็นอุปสรรคที่จะสามารถบรรลุสิ่งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ได้ในฤดูกาลนี้ฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าจากนี้ไปดาวรุ่งหลายคนในทีมจะรับฟังคำวิจารณ์จากรุ่นพี่ในทีมเพื่อพัฒนาฝีเท้าของตัวเองและช่วยทีมประสบความสำเร็จได้หรือไม่ ในขณะที่รอยคีนก็ได้ออกมาชี้ถึงจุดอ่อนของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดนี้เช่นกัน โดยได้เผยจุดที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขาดหายไปรวมถึงได้ระบุชื่อผู้เล่นที่ทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ในเกมบุกเจ้าแอสตันวิลล่าด้วย ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชิงออกนำไปก่อน 2-0 และทำท่าว่าจะบุกคว้าชัยชนะได้แบบสบายๆแต่ถึงกระนั้นพวกเขามาโดนยิงคืน2ประตูรวดในช่วงเวลาห่างกันแค่4นาทีจนทำได้แค่เสมอและได้เพียงแต้มเดียวกลับออกมาทำให้คีนที่ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นกูรูฟุตบอลชี้ว่าทำให้รอยคีนที่ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นกูรูฟุตบอลชี้ว่าทีมเก่าของเขาจำเป็นต้องจัดการเกมให้ดีขึ้นกว่านี้เพื่อรักษาผลการแข่งขันให้ได้ยูไนเต็ดคุมเกมแดนกลางไม่ค่อยได้ผมคิดว่าคาวานี่ฟอร์มแย่ฉะนั้นผลเสมอที่วิลล่าปาร์คจึงเป็นผลที่ยุติธรรมแล้วล่ะน่าแปลกใจเหมือนกันนะที่รานิกเก็บเขาไว้ในสนามจนจบเกมหลังจากเก็บชัยชนะในลีกได้2นัดแรกแต่หลังจากนั้นราฟรานิกก็พาผีแดงได้แค่5คะแนนจาก4เกมหลังซึ่งทำให้ตอนนี้มีแต้มตามหลังท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่2แต้มอยู่ที่7ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกโดยที่ไก่เดยทองยังมีเกมในมืออีก2นัดตารางคะแนนไม่เคยโกหกใครแน่นอนว่ายังมีเรื่องดีๆอยู่บ้างแต่มันก็ยังมีจุดอ่อนอยู่เหมือนกันพอมีบางคนได้รับบาดเจ็บเลยทำให้จังหวะของพวกเขาพังไปแม้ว่าจะมีการเล่นแบบดุดันแต่แผงกลางของยูไนเต็ดก็ถือว่าอ่อนแอเอามากๆอดีตกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวทิ้งท้าย มาร์กซิยาลตอบโต้รานิกไม่เคยปฏิเสธลงเล่นให้กับทีมอองโตนี่มาร์กซิยาลกองหน้าชาวฝรั่งเศสยืนยันตนเองไม่เคยปฏิเสธที่จะลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามที่ราฟรานิกผู้จัดการทีมกล่าวอ้าง ภายหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกเสมอแอสตันวิลล่า 2-2 ที่สนามวิลล่าปาร์คเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมารานิกเปิดเผยว่ามาร์กซิยาลไม่ต้องการมีชื่ออยู่ในทีมนัดเยือนวิลล่าปาร์คเป็นผลให้ทีมมีรายชื่อตัวสำรองเพียง 8 คนเท่านั้นสำหรับเกมนี้ในจำนวนนั้นเป็นผู้รักษาประตูด้วย 2 คน ทั้งนี้การให้สัมภาษณ์ของราฟ รานิกถึงสาเหตุที่ทีมมีตัวสำรองเพียง 8 คนโดยระบุถึงมาร์เซียลว่า เขาไม่ต้องการอยู่ในทีม ผมจะใส่ชื่อเขาให้อยู่ในทีมตามปกติอยู่แล้วในตอนแรก แต่เขาไม่ต้องการแบบนั้น นั่นคือสาเหตุที่เขาไม่ได้เดินทางมากับเราที่นี่ด้วย เรื่องดังกล่าวทำให้กองหน้าวัย 26 ปีต้องรีบออกมาชี้แจงผ่านทางอินสตาแกรมของเขาว่า ผมไม่มีวันปฏิเสธที่จะลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมอยู่ที่นี่มา 7 ปีแล้วและผมไม่เคยขาดความเคารพ และจะไม่มีวันไม่เคารพสโมสรและแฟนบอล มาร์คซิยาลโพสต์ข้อความตอบโต้ลงทาง IG สำหรับมาร์คซิยาลตกเป็นข่าวแจ้งเรื่องต้องการอำลาทีมในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ โดยมีความสนใจไปเล่นในลาลิกาสเปนกับเซบียาแต่ดูความเป็นไปได้ดูจะมีน้อยเพราะเรื่องค่าเหนื่อยในสัญญารวมถึงค่ายืมตัวที่จะต้องจ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งดูเหมือนว่าทีมดังจากสเปนไม่พร้อมที่จะทำตาม ส่วนทางด้านรัชฟอร์ด ซานโชและอาจจะรวมถึงเมสันกรีนวูดก็โดนแฟนบอลตำหนิเช่นกัน โดยพวกเขาได้ออกมาเชียร์ให้แอนโทนี เอแลงกาลงเล่นแทน แฟนผีจำนวนไม่น้อยมองว่าเจ้าหนูแอนโทนี เอแลงกาโชว์ฟอร์มได้แจ่มเหลือเกินในเกมที่ทีมบุกเจ้าแอสตันวิลล่า 2-2 จนได้รับคำชมอย่างมาก โดยมีแฟนบอลท่านหนึ่งถึงกับสะกิดให้ราฟรานิกให้ส่งอีแลงกาลงเล่นเป็นตัวจริงทุกนัดนับจากนี้ บรรดาแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพากันสรรเสริญชื่นชมแอนโทนี เอแลงกาปีกดาวรุ่งชาวสวีดิชวัย 19 ปีที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุด ที่ปีศาจแดงบุกไปเสมอแอสตันวิลล่า 2-2 โดยเกมนี้เอแลงกาซึ่งเป็นเด็กจากอะคาเดมี่สโมสรมีชื่อลงสนามเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกแบบสุดเซอร์ไพรส์ เนื่องจากทั้งคริสเตียโน โรนัลโด มาคัส รัชฟอร์ดต่างไม่มีชื่อแม้ตัวสำรอง เนื่องจากปัญหาการบาดเจ็บ ส่วนเจดอน ซานโชสตาร์ค่าตัว 73 ล้านปอนด์ก็ได้โชว์ฝีเท้าในฐานะตัวสำรองเท่านั้น โดยถูกเปลี่ยนตัวลงสนามแทนอีลังกาช่วง 12 นาทีสุดท้าย ถึงแม้เกมนี้ปีศาจแดงพลาดเก็บ 3 แต้มอย่างสุดเจ็บปวด แต่ฟอร์มอันโดดเด่นของอีลังกาถือเป็นหนึ่งในสิ่งดีๆเพียงไม่กี่อย่างที่สาวก Red Army เห็นจากเกมนี้ จึงไม่แปลกใจที่อีลังกาเป็นที่ชื่นชมอย่างมากในโลกทวิตเตอร์และนี่คือความเห็นบางส่วนจากแฟนผีครับ ซานโชมีคู่แข่งแล้วล่ะ และเขาคนนั้นก็คือแอนโทนี อีลังกา สิ่งดีๆที่ได้เห็นจากวันนี้คืออีลังกาเล่นได้ดีกว่าทั้งแรชฟอร์ดและซานโชเยอะมาก ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเขาจะต้องออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทุกเกมแล้วล่ะ ทุ่มเททำงานอย่างหนักในการซ้อมแล้วคุณก็จะได้รับโอกาสเอง เรื่องนี้แอนโทนี อีลังกาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว การลงไปช่วยเกมรับของอีลังกาเป็นสิ่งที่แรชฟอร์ดทำไม่ได้ชอบจริงๆที่ได้เห็นแบบนี้ อีลังกาเล่นได้น่าตื่นตาตื่นใจมาก ดีจริงๆที่ในที่สุดก็ได้เห็นเขาได้รับโอกาส ทั้งนี้อีลังกาเจ้าของเสื้อหมายเลข 36 ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปีที่แล้ว และจนถึงตอนนี้เจ้าตัวลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้ว 8 นัดทำได้ 1 ประตู แถมมีสถิติไม่ธรรมดาในการรับใช้ทีมชาติสวีเดนชุด U21 ซึ่งเขาทำได้ 7 ประตูจาก 8 นัดหลังสุดอีกด้วย และทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับ ฝากแฟนเพจทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ